นะชีตชุดนี้ ชีตชุดนี้มันมีข้อสอบอยู่ทั้งหมดเนี่ย เป็นข้อสอบแนวปีที่แล้วเนี่ย หมดเลยนะ บอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อน process คือ แนวข้อสอบปีที่แล้วพี่ก็เอาหลักทั้งหมดมาแล้วมาแต่งเพื่อให้พวกเราเนี่ยเช็คความรู้แล้วก็ไปอยู่ในนี้แล้วอันไหนที่มันเป็นข้อที่ควรจะมีความรู้พื้นฐานพี่เอามาเพิ่มให้เพราะฉะนั้นถ้าทำในข้อพวกนี้ได้หมดเนี่ยโอกาสจะค่อนข้างตรงอยู่แล้วถ้าเกิดว่าอาจารย์ท่านไม่เปลี่ยนแนวข้อสอบ โอเคป่ะนะแต่ว่าถึงแม้ว่าอาจารย์ท่านจะเปลี่ยนแนวข้อสอบเองเมื่อกี้นี้ที่พี่บอกไปแล้วว่ามันออกเยอะใช่ป่ะอันนั้นเนี่ยบทมันไม่เปลี่ยนอยู่แล้วจำไว้นะเช่นวันดีคืนดีเนี่ยจะไม่ออกเรื่องกระจกหรือเลนส์เป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้อะเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันวัดอะไรไม่ได้แล้วถูกป่ะถ้าไม่ไปออกแบบนั้นโอเคนะเพราะนั้นไอ้โจทย์ที่มันอยู่ในชีตนี้เนี่ยต้องทำทุกข้อด้วยตัวเอง ต้องทำทุกข้อด้วยตัวเองเดี๋ยวเฉลยพี่จะโพสต์ให้ทีหลังเฉลยละเอียดนะจะยังไม่โพสต์ให้ตอนนี้ เดี๋ยวจะไม่ทำกัน แล้วไอ้คนชอบจดเฉลยเนี่ยไม่ช่วยนะน้องจดเฉลยแล้วมาดูแล้วอุ่นใจเนี่ยใช่ปะ ใช่ปะ ไม่ใช่นะคือบางคนเนี่ยขวนขวายเฉลยเหลือเกินขอสองอย่างพี่ขอแนวข้อสอบกับเฉลยมาให้ด้วย แล้วไม่ทำไม่ได้นะเหมือนอะไรรู้ป่ะ เหมือนนี่ไงเหมือนสมมุติว่ามันมีคนเต้นบีบอยรู้จักบีบอยป่ะ อ่ามันเต้นบีบอยแล้วมันกระโดดหัวทิ่มนะพี่คนนี้เต้นบีบอยเก่งมากพี่ติ๊ดเคยแข่งได้แชมป์อะแชมป์เขต โอ้ถ้าให้ให้แกเต้นเนี่ยแกเอาหัวมาหมุนบนเวทีได้เลยอะฝีมือมากถ้าสมมติว่าพี่ติ๊ดเนี่ยมาสอนพี่ว่าให้พี่เต้นบีบอย ทำอย่างนี้เลยพี่โนง พี่บอกโอเคพี่รู้หมดแล้วเยี่ยม แล้วพี่ก็ไม่ซ้อม แล้วพี่ก็ไปแข่ง ไปแข่ง Thailand Got Talent ตายอย่างเดียวเลยถูกป่ะตายสถานเดียวเอาตัวเองไปให้ทำไมครับสาธารณชนเผา ใช่ป่ะเพราะว่าไม่ ไม่ซ้อมไม่มีทางอ่ะคนที่รู้ว่าควรทำยังไงแล้วไม่ฝึกเนี่ยไม่มีทางเก่งเหมือนกับน้องที่กลับบ้านไปดูเฉลยแล้วอุ่นใจ ใช่ป่ะอุ่นใจว่าเต้นบีบอยได้แบบพี่อะไรเงี้ยไม่มีทางนะไม่มีทางทำได้ต้องทำเองแล้วไม่ได้ตรงไหนค่อยเอาตรงนั้นไปดูเฉลยโอเคป่ะอย่างนี้มันถึงจะถือว่าเรารู้ข้อสอบตรงนั้นจริงๆไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามาติวกับพี่แล้วเนี่ยตรงแนวนะแต่ติวกับพี่แล้วทำไม่ได้สักทีหนึ่ง วิธีการผิด ไม่ work โอเคนะอ้าวถัดมามาดูในในชีตพวกเราเลยนะครับอันแรกที่ข้อสอบโรงเรียนเตรียมชอบออกนะครับพี่ย้ำเลยนะว่าพี่พี่ทำโจทย์พวกนี้ตามแนวของโรงเรียนเตรียมที่ชอบออกก็คือเรื่องการแปลงหน่วยการเปลี่ยนหน่วยโน้ตไว้หน่อยนะการแปลงหน่วยหรือการเปลี่ยนหน่วยเนี่ยจะทำไมครับจะเป็นจุดตายของข้อสอบ นะจะเป็นจุดตายของข้อสอบนะครับ นั้นในข้อสอบข้อหนึ่งหนึ่งจำไว้นะทุกครั้งที่ทำข้อสอบให้เขียนสัญลักษณ์สามอย่างนี้ไว้เสมอ สามอย่างนี้ไว้เสมอ เวลาเราทำข้อสอบอยู่ที่บ้านหลังจากทำข้อนั้นเสร็จแล้วนะให้เขียนสามตัวนี้ครับอย่างแรกคือมองให้ออกว่าโจทย์ถามหาอะไรใช่ป่ะเพราะถ้าเราไม่รู้ว่าโจทย์ถามหาอะไรเนี่ยข้อนั้นมันจะมั่วมาก มันจะคิดไปเรื่อยเลยถูกป่ะแล้วมันไม่โดนสักทีหนึ่งอันที่สองคืออะไรคือประเด็นหรือหัวใจของข้อสอบโอเคนะเช่นถ้าสมมุติว่าโจทย์พูดมาว่าวัตถุ โอ้ยของขวัญเนี่ยต้องถึงนะวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่แปลว่าอะไร ยกมือ แปลว่า นึกว่าจะโยน <laughs> วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ ความเร่งเป็นศูนย์อะไรต่อ อ่าไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนทิศทาง ยังยังไม่ใช่ข้อสอบเตรียม ครับ สมดุลครับรับไปหนึ่งอัน นะรับไปหนึ่งอันก็คือถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่มันจะเป็นคำพูดที่อยู่ในอะไร อยู่ในโจทย์มันไม่ได้บอกนะว่าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่แล้วในโจทย์มีลูกศรชี้ลงมานักเรียนจ๋าตรงนี้แปลว่าสมดุลอยู่นะจ๊ะ มีป่ะ ไม่มีนะนี่คือประเด็นเวลาที่เราทำข้อสอบแล้วเราชอบบอกว่าอ่านโจทย์แล้วแกะข้อสอบไม่ออกอ่ะเพราะว่าเราหาอะไรไม่เจอ หัวใจ อันที่มันเป็นประเด็นไม่เจอโอเคนะแล้วสุดท้ายก็คืออันนี้ครับอันนี้เขาเรียกว่าข้อควรระวังหรือจุดที่จะทำให้เราพลาดตกม้าตายใช่ป่ะอันนี้ก็คือจุดอะไรนั่นเอง จุดตายของข้อสอบทุกครั้งเวลาเราฝึกทำข้อสอบให้เขียนสามสัญลักษณ์นี้ลงไปแล้ววันก่อนสอบห้าวันเจ็ดวันเอาโจทย์พวกนี้เนี่ยมาดูแล้วไปดูหาสามอย่างนี้ มันจะเป็นการทวนข้อสอบก่อนวันสอบได้เร็วที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าเราจะมานั่งทำข้อสอบสามวันสุดท้ายก่อนสอบเยอะๆมันจะกดดันถูกไหมมันจะเครียดแต่น้องก็มีอยู่เยอะนะที่ทำข้อสอบไปแล้วเนี่ยพอเอาข้อสอบเก่าที่ทำไปแล้วมาทวนไม่รู้จะทวนยังไงเป็นไหม เนี่ยทวนหาสามตัวนี้ แล้วมันจะแม่นอันนี้เป็นโน้ตฮาวของพวกที่ได้ที่หนึ่งประเทศนะ ไอ้พวกที่ได้ที่หนึ่งประเทศเขาเขาจะทำแบบนี้ เขาจะจดสามอย่างนี้ไว้แล้วไฮไลท์ทิ้งไว้แล้วถ้าข้อไหนเขาพลาดนะเขาจะดอกจันย้ำจนหนังสือแทบขาดอะ เออเพื่อให้วันหลังเนี่ยเขาจะมาดูซ้ำแล้วเขาจะไม่พลาดกับมันไปอีกคนที่เก่งคือคนที่พลาดน้อย ไม่ใช่สำเร็จเยอะ จำไว้นะคนเก่งคือคนที่พลาดน้อยไม่ใช่สำเร็จเยอะ โลกจริงๆมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมอ่ามาดูกันการแปลงหน่วยอันนี้พี่ขอเร็วๆเลยแล้วกันนะครับนะถ้าโจทย์เขาบอกการแปลงหน่วยเราต้องแปลงเป็นส่วนใหญ่เขาจะหลอก นะเขาจะหลอกเราให้เราแปลงหน่วยเนี่ย จากหน่วย เอส ไอ ไปเป็นหน่วยอื่นหรือจากหน่วยอื่นเนี่ยไปเป็นหน่วย เอส ไอ เนี่ยพูดง่ายๆก็คือหลอกกันไปหลอกกันมานะอันแรกสิบห้าจิกะจิกะโอห์มเป็นเท่าไหร่โอห์ม เท่าไหร่ครับจิกะคือสิบกำลังเท่าไหร่ สิบกำลังเก้าก็เปลี่ยนจากจิกะไปเป็นสิบกำลังเก้าโอเคนะอันนี้ก็คือหน่วยเนี้ยจะเป็นหน่วยโอห์มซึ่งถือว่าเป็นหน่วยอะไรไปแล้ว เอส ไอ unit เอส ไอ unit ไอ้ด้านซ้ายยังไม่ใช่ เอส ไอ unit โอเคนะครับถัดมายี่สิบนะมิลลิเมตรอันนี้คือมิลลิเมตรกำลัง สองตารางมิลลิเมตรใช่ไหมเอายี่สิบตั้งแล้วมิลลิเมตรแปลงไปเป็นเมตรเนี่ยทำไงครับก็ดูข้างหน้าอันนี้คือมิลลิมิลลิคือคูณสิบกำลังเท่าไหร่ มิลลิคือคูณสิบกำลังลบสามนะครับแต่มันเบิ้ลกี่ครั้ง สองครั้งก็คือคูณสิบกำลังลบสาม สองทีโอเคนะอันนี้ก็คือจะเปลี่ยนจากยี่สิบตารางมิลลิเมตรไปเป็นตารางเมตร ไปเป็นตารางเมตรเพราะฉะนั้นพวกเราวงเล็บไว้หน่อยนะครับว่าสิบยกกำลัง n ใดๆต้องไปฝึก นะไปฝึกดูว่ามันอ่านว่าอะไรเช่นสิบยกกำลังลบหกคืออะไรครับ จบกัน ข้อสอบเตรียมเล่นเรื่องสิบยกกำลังนะไมโครสิบยกกำลังลบหกคือไมโครสิบกำลังลบเก้าคือเท่าไหร่ นาโนนาโนไปดูหนังสือเรียนมีหมด search อินเทอร์เน็ต Google บอกหมดถูกไหมแต่เราชอบพลาดคือแปลงพวกนี้ไม่เป็นระวังนะระวังนะครับอ่าอันถัดมายี่สิบเมตร per sec ไปเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงทำไงครับ เอายี่สิบตั้งไว้ใช่ไหมเมตรเป็นตัวตั้งเปลี่ยนไปเป็นกิโลเมตรหนึ่งเมตรมีกี่กิโลเมตร หนึ่งเมตรมีกี่กิโลเมตร หนึ่งส่วนพันเมตรถูกป่ะหนึ่งส่วนพันเมตรก็คือสิบกำลังลบสาม ใช่ไหมแล้วก็วินาที วินาทีคือเท่าไหร่ หนึ่งวินาทีมีกี่ ชั่วโมงครับ หนึ่งส่วนเท่าไหร่ หนึ่งส่วนสามพันหก ใครไปเอาห้าส่วนสิบแปดใส่เนี่ยผิดหมดเลยนะครับ ผิดหมดเลยนะเพราะว่าอะไรครับอ่ะจดไปหน่อยถ้าเกิดว่ามีกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยแล้วเราต้องการไปแปลงเป็นเมตรต่อวินาทีอันนี้เนี่ยมันจะคูณพันหาร สามพันหก หรือแปลงไปเป็นเศษส่วนอย่างต่ำคือห้าส่วน สิบแปดถูกป่ะห้าส่วนสิบแปดแต่ถ้าแปลงกลับต้องเป็นสิบแปดส่วน สิบแปดส่วนห้าถูกไหมเวลาแปลงนะครับระวังนะตัวนี้ดอกจันเจอในข้อสอบกลศาสตร์แน่ๆข้อสอบกลศาสตร์เนี่ยเขาชอบให้มาเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วไปถามเมตรต่อวินาทีหรือให้มาเป็นเมตรต่อวินาทีแล้วมาถามกิโลเมตรต่อชั่วโมงบ่อยมาก บ่อยมากนะอ่าถัดมาอันนี้ล่ะหนึ่งกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรไปเป็นกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรทำไงครับ เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับกิโลกรัมไปเป็นกรัมคือเท่าไหร่หนึ่งกิโลกรัมมี หนึ่งพันกรัมถูกป่ะ ลูกบาศก์เมตรไปเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรหนึ่งเมตรมีกี่เซน หนึ่งเมตรมีร้อยเซนถูกป่ะมันเป็นร้อยเซนกี่ครั้ง ร้อยเซนสามครั้งก็แทนลงไป โอเคป่ะพูดง่ายๆก็คือการแปลงหน่วยพวกนี้เนี่ยกิโลกรัมมันเป็นเศษก็แปลงไปเป็นเศษ เมตรมันเป็นส่วนถูกไหมก็จับหารแล้วแปลงตัวส่วนของมันเศษแปลงเศษส่วนแปลงส่วนนะครับ นะเศษแปลงเศษส่วนแปลงส่วน นะอันนี้ก็คือนะถ้าเกิดว่าหนึ่งตรงนี้คูณด้วยตัวเลขตัวแปลงตัวนี้ก็จะออกมาเป็นหน่วยด้านหลัง อ่ะตัวนี้ดอกจันไว้อีกอันหนึ่งคืออะไรครับถ้าเรามีหน่วยกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วต้องการแปลงไปเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อันนี้ให้คูณเท่าไหร่ คูณ หนึ่งพัน ครับ พี่แปลงเสร็จให้เรียบร้อยแล้วนะคูณ หนึ่งพัน ครับ นะคูณ หนึ่งพัน พูดง่ายๆก็คืออันนี้กับอันนี้เนี่ยมันจะเป็นการแปลงหน่วยที่เรียกว่าหน่วยอนุพันธ์หน่วยอนุพันธ์ก็คือเป็นหน่วยที่มันมีการหารกันอะไรพวกนี้นะ ที่บ่อยที่สุดในข้อสอบโรงเรียนเตรียมแล้วครับ อันล่างจะใช้ในกลศาสตร์ กลศาสตร์นะคือกิโลเมตรต่อชั่วโมงไปเป็นเมตรต่อวินาทีแปลงไปแปลงกลับอันบนจะใช้ในบท สมบัติสารเรื่องแรงลอยตัวความหนาแน่นจะเจอบ่อยมากนะเพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยมันมีความหนาแน่นหนึ่งกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรมันก็คือเท่าไหร่ต่อกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร หนึ่งพัน ถูกป่ะน้ำที่มันมีความหนาแน่นหนึ่งกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรมันก็คือ หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์ต่อลูกบาศก์เมตรอ่าไฮไลท์สองอันนี้ไว้ ไฮไลท์สองอันนี้ไว้ นะแล้ววันหลังไปแปลงเนี่ยต้องแม่นนะครับข้อหนึ่งผ่านข้อสองครับ ข้อสองเรื่องที่สองที่ข้อสอบชอบออกในข้อสอบโรงเรียนเตรียม พี่ถึงบอกนะจดทุกเม็ดนะครับจดทุกเม็ดวันนี้เนื้อเนื้อเลย นะวันนี้เนื้อเนื้อเรื่องที่สองที่ชอบออกก็คือ ชอบออกให้เราแยกแยะระหว่างปริมาณเวกเตอร์กับปริมาณอะไรสเกลาอ่ะโน้ตไว้ครับเวกเตอร์สเกลาครับ เวกเตอร์สเกลา ถ้าใครเป็นชีตแบบหน้าหนึ่งเป็นโจทย์ด้านหนึ่งเป็นหน้าว่างก็จดด้านว่างก็ได้นะจะได้เอาไว้ทบทวนหลักการด้วยแต่ถ้าใครไม่มีก็จดขนานแล้วเขียนข้อไว้ นะกดจดขนานในสมุดแล้วเขียนข้อไว้นะครับเพราะว่าพี่จะให้หลักการพร้อมไปด้วยอ่ะไปดูครับปริมาณที่แยกแยะระหว่างเวกเตอร์สเกลาเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือในข้อสอบโรงเรียนเตรียมเนี่ยเขาชอบเอามา เอามาหลอกคำพูดจำไว้เลยนะ นะเอาคำพูดเนี่ยมาหลอกเวลาเอาคำพูดมาหลอกลักษณะของเขาเนี่ยมันก็จะเป็น เป็นไงเราต้องรู้จักปริมาณก่อนถือว่าปริมาณมันก็จะมีอยู่สองชนิดถ้าเป็นปริมาณเวกเตอร์จะต้อง ระบุทั้งขนาดและ ขนาดและทิศทางนะขนาดและทิศทางถ้าเกิดว่าเป็นปริมาณนะปริมาณสเกลาบอกแค่อะไรพอ ขนาดพอถูกป่ะเพราะนั้นตรงนี้คือต้องรู้ทั้งขนาดนะครับและอะไรครับและทิศทางครับ ต้องรู้ทั้งขนาดและทิศทางแล้วตัวที่เขาชอบเอามาหลอกเราก็จะเป็นตัวไหนตัวนี้ถูกป่ะ ตัวนี้กับตัวนี้ด้านซ้ายเรียกว่า ด้านซ้ายเรียกว่าการกระจัดด้านขวา ระยะทางระวังนะการกระจัดนะครับการกระจัด นะแล้วตัวนี้คือระยะทางใครรู้เรื่องแล้วก็ไม่ต้องจดก็ได้นะครับชิวไปนะดูไปนะครับถ้าเกิดตัวนี้เรียกว่าอะไรครับ ด้านซ้าย ความเร็วใช่ป่ะความเร็วนะความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ถ้าเป็นแบบนี้ อัตราเร็วอัตราเร็วเป็นปริมาณสเกลาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ารถคันหนึ่งขับมาแบบนี้ครับ อ๋อ ออ๋อน้องๆอีกห้องหนึ่งจินตนาการเอาแล้วกันนะครับสมมุติว่าพี่นั่งอยู่บนรถแล้วเข้าโค้งอ๋อแล้วเหยียบคันเร่งที่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วเลี้ยวรถ เลี้ยวรถไปตามทางโค้งด้วยความเร็วแปดสิบกิโลเมตร นะค่าที่มันอยู่บนไมล์หรือเกณฑ์ของรถยนต์นะครับเป็นแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงคงที่เลย อะไรคงที่ อะไรคงที่ อัตราเร็วคงที่เพราะขนาดมันจะเป็นแปดสิบเท่ากับเข็มไมล์ของรถยนต์ตลอดถูกป่ะแต่พอรถเกิดการเลี้ยวโค้งทิศทางเปลี่ยนไหม เปลี่ยนความเร็วจะไม่คงที่โอเคป่ะความเร็วจะไม่คงที่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันจะเป็นความเร็วคงที่ได้ก็ต่อเมื่อจะต้องเคลื่อนที่เป็นเส้น เส้นตรงเท่านั้นโอเคป่ะความเร็วจะคงที่ได้ก็ต่อเมื่อเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงเท่านั้นข้อสอบชอบออกนะระวัง นะข้อสอบชอบออกแล้วที่มันแย่ก็คือข้อสอบของโรงเรียนเตรียมเมื่อปีล่าสุดเนี่ยมันเป็นแบบนี้น้องข้อสอบนะมันจะออก มันจะออกมีข้อมูลมาให้เสร็จแล้วเนี่ยตัวเลือกที่หนึ่งตัวเลือกที่สองตัวเลือกที่สามตัวเลือกที่สี่เนี่ย ถามว่าสมมุตินะมีคนเดินทางเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่าโน้นแล้วก็ถามว่าข้อหนึ่ง ไปดูข้อสองของชีตพวกเราอะนั่นอะคือโจทย์ของโรงเรียนเตรียมแนวล่าสุด สังเกตนะว่าโจทย์ข้อเดียวเนี่ยเป็นไงครับ ไอตัวข้อย่อยเนี่ยทุกข้อต้องคิดหมด เหมือนทำข้อเดียวแล้วทำไมครับได้มาสี่ข้อ นี่คือข้อสอบแนวล่าสุดนะครับระวัง ระวังนะระวังนะแล้วถ้าเกิดเป็นข้อที่ถามว่าข้อใดถูกข้อใดผิดเนี่ยมันก็จะ ให้คิดทุกข้อเลย นะแล้วถามข้อใดถูกข้อใดผิดไอ้ข้อที่มันผิดเนี่ยมักจะอยู่ข้อสามหรือไม่ก็ข้อสี่ทำให้เราเสียเวลาคิดข้อหนึ่งกับข้ออะไรไป ข้อสองตลอดไม่รู้เป็นเพราะอะไร ประจำเลยนะไอ้ตัวนี้ให้ระวังนะครับคิดทุกข้อคิดทุกข้อเลยนะเพราะนั้นเวลาเราไปอยู่ในห้องสอบตอนช่วงบ่ายเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่แนะนำนะมันจะมีฟิสิกส์เคมีชีวะแล้วก็ภาษาอังกฤษใช่ไหมซึ่งปีนี้ต้องลุ้นว่าสายวิทย์เขาจะเอาเลขเพิ่มหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าเพิ่มเลขเป็นร้อยยี่สิบอะ เหมือนสายวิทย์เขาจะมีแนวโน้มว่าอยากจะดันให้เลขกับวิทย์เพิ่ม เลขกับวิทย์เพิ่มถ้าเลขสมมติเลขขึ้นมาเป็นร้อยยี่สิบวิทย์ขึ้นมาเป็นร้อยยี่สิบเขาก็ต้องไปตบวิชาที่เหลือลงถูกไหม เตียตัวใครตัวมันนะครับถ้าอย่างนั้นเพราะตอนนี้เนี่ยโรงเรียนเตรียมพอคัดแล้วเนี่ยเด็กที่เก่งวิทย์กับคณิตเนี่ยมันจะไม่เข้มข้นเท่ามหิดลวิทยานุสรณ์ไงเพราะอันนั้นเขาเล่นอะไรครับ เขาเล่นวิทย์กับคณิตสอบอย่างเดียวเลยถูกป่ะ เนี่ยอันเนี้ยก็คือต้องระวังต้องระวังเพราะฉะนั้นวิทย์กับคณิตเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้อง speed วิชาฟิสิกส์กับวิชาเลขนะเพราะสองวิชานี้เนี่ยเป็นวิชาที่คำนวณใช่ไหมแล้วถ้าเราทำสองวิชานี้เร็วมันจะเหลือเวลาในทำในการไปทำวิชาอื่นเยอะ พี่แท็บบอกยังว่าช่วงเช้าเนี่ยถ้าสองชั่วโมงครึ่งต้องทำเลขกี่ชั่วโมง สองชั่วโมงไทยกับสังคมทำแค่ ครึ่งชั่วโมงนะห้าสิบข้อทำให้ได้ครึ่งชั่วโมงอะ ต้องอ่านเร็วมาก ต้องอ่านเร็วมากไม่งั้นเวลาทำเลขไม่พอ ระวังนะฟิสิกส์เช่นกันนะครับฟิสิกส์เช่นกันอ่ะแล้วเรากลับมาตรงนี้ไปดูในโจทย์ข้อที่สองของเรานะครับ นะโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าเด็กชายก นะเด็กชายกเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนโดยเส้นทางที่เขาต้องเดินทางเป็นดังนี้นะครับเขาต้องเดินทางไปทิศใต้สองร้อยเมตรจากนั้นเดินทางตามถนนไปทิศตะวันออกอีกสี่ร้อยเมตรแล้วเดินทางไปทางทิศเหนืออีกห้าร้อยเมตรจนถึงโรงเรียนไปเจอโจทย์อย่างนี้เนี่ยจำไว้เลยนะน้อง พวกเราเสียนิสัยทำโจทย์แบบไหนรู้ป่ะ พวกเราเวลาทำโจทย์เสียนิสัยทำโจทย์แบบไหนอ่านไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเกลาใน ในคำถามไปเรื่อยๆเจอก็เมื่อไหร่เมื่อนั้นเป็นไหม บางทีเวลาเราทำข้อสอบเนี่ยอืมอย่างมัน อย่างมันโดยเฉพาะเลขหรือฟิสิกส์นะอย่างมันทำมาอุ้ยได้แล้วไปดูเอ้ยเขาไม่ได้ถาม เอ้ยเขาไม่ได้ถามว่ะเฮ้ยแต่ฉันคิดได้นะ ฉันคิดได้นะ โอเคฉันคิดได้อ่าที่เขาถามอ่ะคิดไม่ออก เออแต่ข้อนี้คิดได้นะอู้หลอกตัวเองสุดๆใช่หลอกตัวเองสุดๆหลอกตัวเองไปวันๆไม่ได้ใช่อย่างนี้ไม่ได้อ่ะอันนี้ถ้าเจอโจทย์พวกนี้เนี่ยพี่แนะนำ คือไอ้พวกเนี้ย ไม่รู้จะบอกตอนไหนยกเว้นตอนติวนะคือทำงี้ครับดูนะ ระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียน การกระจัดจากบ้านถึงโรงเรียน อัตราเร็วเฉลี่ยจากบ้านถึงโรงเรียน ความเร็วเฉลี่ยจากบ้านถึงโรงเรียน ไอ้นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการถาม ทุกครั้งที่เวลาทำข้อสอบเนี่ยหาตัวแปรที่โจทย์ต้องการถามให้เจอก่อนสิ่งที่เราจะพบก็คือระยะทางเป็นปริมาณอะไรครับสเกลาร์การกระจัดเป็นเวกเตอร์อัตราเร็วเฉลี่ยอัตราเป็น สเกลาร์ความเป็น เวกเตอร์โอเคป่ะเพราะฉะนั้นคำพูดของระยะทางการกระจัดอัตราเร็วความเร็วต้องแม่นแล้วคำพูดเปลี่ยนไปแค่นิดเดียวเนี่ย คำตอบจะผิดหมดเลยถูกป่ะคำตอบจะผิดหมดเลยอ่ะข้อนี้พี่วาดเร็วๆนะครับให้เราได้ไอเดียไม่ต้องไปนั่งแกะเยอะเดินทางลงมาสองร้อยโจทย์บอกนะเดินทางลงมาสองร้อยแล้วไปทางนี้อีกสี่ร้อย ไปทางนี้สี่ร้อยนะครับแล้วก็ขึ้นมาห้าร้อย แล้วก็ขึ้นมาห้าร้อย โอเค อ่าถ้าเป็นแบบนี้ ระยะทางเท่าไหร่ครับ ระยะทางจะไม่สนใจทิศทางใช่ป่ะแต่นับตลอดการเดินทางคือสองร้อยบวกสี่ร้อยบวกอะไร บวกห้าร้อยได้เลยครับอันนี้คือสองร้อยบวกสี่ร้อยบวกห้าร้อย อันนี้คือระยะทางทั้งหมดแต่ถ้าเกิดว่าเขาไปถามการกระจัดการกระจัดเราจะต้องชี้จากจุด เริ่มต้นไป สุดท้ายใช่ป่ะเริ่มต้นไปสุดท้ายอ่าอันนี้คือการกระจัดครับเขียนไป ถ้าเราหาขนาดของมันก็ใส่ absolute ถูกไหมขนาดของการกระจัดนะเพราะนั้นไอ้เส้นตรงที่มันชี้จากจุดแรกไปจุดสุดท้ายเนี่ยคือการกระจัดเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับสามเหลี่ยมหากินครับสามเหลี่ยมหากิน ไอตัวนี้ยาวเท่าไหร่ สี่ร้อยใช่ป่ะไอไอตัวฐานตัวนี้นะครับตัวนี้ก็สี่ร้อยตัวนี้สองร้อยไปลบห้าร้อยเหลือเท่าไหร่ เหลือสามร้อยสามเหลี่ยมหากินสาม สี่ ห้าเพราะนั้นตัวนี้เท่าไหร่ครับห้าร้อยอ่าเขียนไปการกระจัดทั้งหมดจึงเป็นห้าร้อยอุ้ยตอบอย่างนี้ชื่นใจนะน้อง เอางี้ดีกว่าใครตอบดังสุดเนี่ยถ้าพี่จำได้เดี๋ยวให้ของขวัญต่อ จัด น้องผู้ชายมารับเลยครับ ดังมากใช่ครับดังมาก ดังมาก <laughs> ครับ <laughs> นะ เป็นเป็นกล่องดินสอที่เอาไปทำเอาไปทำพิธีแล้ว รู้เปล่าว่าวิธีทำพิธีทำยังไง เวลาเขาจะทำพิธีใหญ่ๆมันจะต้องรวมใจกันใช่ป่ะ อ่าทุกคนพนมมือครับ อ่าขอให้พวกเรานะมีสติในการทำข้อสอบแล้วก็ขอให้ผลของความตั้งใจนี้เนี่ยทำให้ทำข้อสอบได้ด้วยเถิดสาธุ นี่คือกล่องดินสอที่ได้ความขลังจากพวกเราทั้งหมดไปแล้ว ทำพิธีกันอย่างนี้เลย นะ <laughs> นะนับรวมใบที่ให้ไปแล้วด้วยนะครับเอามามาดูต่อเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยอัตราเร็วเฉลี่ยจากบ้านถึงโรงเรียน นะอัตราเร็วเฉลี่ยคืออะไรครับอัตราเร็วเฉลี่ยก็เป็นปริมาณอะไรเวกเตอร์หรือสเกลา สเกลามันจึงหมายถึงระยะทางทั้งหมด total ใช่ป่ะห้อยตัว ที หารด้วยเวลาทั้ง ทั้งหมดแต่ถ้าเป็นความเร็วเฉลี่ยเป็นปริมาณเวกเตอร์จะต้องหมายถึงการกระจัดทั้งหมดหารเวลาทั้ง ทั้งหมดจับแทนค่าไปเลยครับเวลาทั้งหมดในโจทย์ข้อนี้เขาให้มาเป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบอะไร ยี่สิบนาทีทุกคนเขียนตัวนี้แล้วใส่จุดตายลงไปเลย